ปืนใหญ่ถือเป็นหนึ่งในอาวุธสำคัญที่สุดในสมรภูมิรบมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ด้วยอำนาจการยิงที่ทรงพลัง ระยะการยิงที่ไกลและความแม่นยำสูง ทำให้ปืนใหญ่กลายเป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดชัยชนะในสงครามทั่วโลก ตลอดประวัติศาสตร์มนุษย์ได้พัฒนาเทคโนโลยีของปืนใหญ่อย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านความแม่นยำ ความเร็ว และพลังการทำลาย ในวันนี้เราจะมาดู สิบ อันดับปืนใหญ่ที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญของกองทัพสมัยใหม่กันครับ หนึ่ง พี ซี สองพัน ประเทศเยอรมนี พี ซี สองพัน หรือ Panzerhaubitze สองพัน เป็นปืนใหญ่อัตราจร Self Propelled Howitzer ของเยอรมนีที่ถือว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดในโลก สามารถยิงกระสุนได้ไกลถึง หกสิบเจ็ด กิโลเมตร เมื่อใช้กระสุนพิเศษ และมีระบบควบคุมการยิงขั้นสูง ทำให้มันเหมาะกับสงครามยุคใหม่ สอง เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ประเทศสหรัฐอเมริกา เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด เป็นปืนใหญ่ลากจูง โทเฮาอิเซอร์ ที่มีน้ำหนักเบา ใช้ไทเทเนียมเป็นวัสดุหลัก สามารถยิงได้ไกลถึง สี่สิบ กิโลเมตร และถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในกองทัพสหรัฐ และประเทศพันธมิตร สาม ซีเซอร์ ประเทศฝรั่งเศส ซีเซอร์ เป็นปืนใหญ่อัตราจรติดตั้งบนรถบรรทุก มีความคล่องตัวสูง และสามารถยิงได้ในระยะไกลถึง สี่สิบสอง กิโลเมตร มันเหมาะสำหรับการทำสงครามที่ต้องการรักความรวดเร็ว และความยืดหยุ่น สี่ เค เก้า Thunder ประเทศเกาหลีใต้ เค เก้า Thunder เป็นปืนใหญ่อัตราจรของเกาหลีใต้ ที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกในด้านความทนทาน และความสามารถในการยิงที่ไกลถึง ห้าสิบ กิโลเมตร มันถูกส่งออกไปยังหลายประเทศ เช่น ตุรกี ฟินแลนด์ และออสเตรเลีย ห้า เอส เก้าสิบ ประเทศสหราชอาณาจักร เอส เก้าสิบ เป็นปืนใหญ่อัตราจรที่ถูกออกแบบมาเพื่อการปฏิบัติการในสงครามสมัยใหม่ สามารถยิงได้ระยะไกลถึง สามสิบ กิโลเมตร และมีระบบอัตโนมัติในการโหลดกระสุน หก สอง เอส สามสิบห้า โคลิซิยอ เอส วี ประเทศรัสเซีย สอง เอส สามสิบห้า โคลิซิยอ เอส วี เป็นปืนใหญ่อัตราจรรุ่นใหม่ของรัสเซียที่มีระยะยิงไกลถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตร พร้อมระบบควบคุมการยิงขั้นสูง มันถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเสริมกำลังให้กับกองทัพรัสเซีย เจ็ด จี หก Rhino ประเทศแอฟริกาใต้ จี หก Rhino เป็นปืนใหญ่อัตราจรที่มีโครงสร้างคล้ายรถหุ้มเกราะ มีความสามารถในการเคลื่อนที่ในพื้นที่ทุรกันดาร และสามารถยิงได้ไกลถึง ห้าสิบ กิโลเมตร แปด Archer Artillery System ประเทศสวีเดน Archer เป็นปืนใหญ่อัตราจรที่ติดตั้งบนรถบรรทุก หก ล้อ มีความแม่นยำสูง และสามารถยิงกระสุนได้เร็วถึง ยี่สิบเอ็ด นัดในเวลาเพียง สาม นาที เก้า พลิส ศูนย์ห้า ประเทศจีน พลิส ศูนย์ห้า เป็นปืนใหญ่อัตราจรของจีนที่มีระยะยิงสูงสุดประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยในการควบคุมการยิง และถือเป็นปืนใหญ่ที่ทันสมัยที่สุดของกองทัพจีน สิบ เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า เอ เจ็ด Paladin ประเทศสหรัฐอเมริกา เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า เอ เจ็ด Paladin เป็นปืนใหญ่อัตราจรรุ่นปรับปรุงใหม่ของสหรัฐ มีระบบการยิงที่รวดเร็วและแม่นยำ พร้อมด้วยความสามารถในการป้องกันตัวเองจากภัยคุกคาม ปืนใหญ่เป็นอาวุธที่ยังคงมีบทบาทสำคัญในสงครามยุคปัจจุบัน การพัฒนาทางเทคโนโลยีช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของปืนใหญ่ ในด้านพิสัยการยิง ความแม่นยำ และการตอบสนองต่อสถานการณ์ การเลือกใช้ปืนใหญ่ที่เหมาะสมขึ้นอยู่กับภารกิจ และยุทธวิธีของกองทัพแต่ละประเทศ
ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ รบกวนกด subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ